สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่ 20 กันยายนนะครับ มีมาถ่ายต้นโกงกางนะครับ พี่น้อง เพื่อนๆ ให้พี่น้องได้ดูกัน ที่ผมเอามาปักชำ นี่ก็อายุ1 เดือน เขาก็แตก เป็นใบให้เห็นแล้วนะพี่น้อง3 ใบแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ฟอร์มกำลังงามเลย ในกระถางแบบนี้นะกระถางเบอร์ใหญ่นิดนึง1 เดือนแล้ว อายุเขา อันนี้ที่เอามาตั้งแต่เป็นฝักเป็นลูกนะฮะ เขาก็แตก3 ใบแล้ววันนี้ครบ1 เดือน แล้วก็อีกต้นหนึ่งมาพร้อมกัน นี่ต้นนี้เขาก็ จะช้าหน่อยนะ ต้นนี้เขา รู้สึกว่าที่ผมพูดอธิบายตั้งแต่คลิปแรกๆอะ ตอนเอามาเนี่ยเขาจะแตกใบแล้ว แล้วก็ แตกใบนิดนึง2 ใบ แล้วก็ออกราก เขาก็จะปรับตัวได้ช้า เขาก็จะปรับตัวได้ช้า ไม่เหมือนต้นนี้ ต้นนี้ ผมเอาลง ตั้งแต่ยังไม่มีราก ตั้งแต่เป็นฝักอยู่แบบนี้เลยครับพี่น้อง ตั้งแต่เป็นฝัก อยู่แบบนี้เลยเนี่ย นี่แหละ อันนี้อายุ3 วันนะครับ3 วัน ไม่ใช่3 วันที่พูดผิด2 วันนี้ฮะเนี่ยที่ผมเอาลง <laughs> ถาดชำ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพื่อนๆนี่โครงการของผม ถือว่าโอเค แล้วล่ะ ฟอร์มนี้ โตไวอยู่นะครับโตไวอยู่นะ สำหรับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้อง อย่าง ในถาดนี้ให้น้องๆดู ถาดนี้ก็มี อันนี้ต้น ลำแพนลำพูครับนี่ถาดนี้ รอวันงอกเดี๋ยวก็ถ่ายให้พี่น้องแต่วันนี้เขาก็ ที่เห็นใบเขียวๆพี่น้องเพื่อนๆเห็นไหม มัน รากมันงอกมันแตกใบตั้งแต่อยู่ในลูกนะผมไปเก็บมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเอง ผมก็ จับลง ถาดแบบนี้เลย รอวัน เขาโตกว่านี้ถ่ายให้พี่น้องดูอีกที ส่วนในถาดนี้ก็ เป็นมะค่าแต้นะครับเนี่ยถาดนี้มะค่าแต้ยังไม่งอกเลย เพิ่งจะเอาลงไป วันนี้ก็วันที่ 4นะครับ จะให้ดูวันนี้ก็คือนี่แหละครับ นี่เลย ไม้โกงกางเห็นแล้วก็ดีใจครับ นี่ไง เขามาอยู่ดินน้ำจืดนะครับไม่ใช่ดินน้ำกร่อย ดินน้ำจืดแบบนี้เลยลงกระถางไปแบบนี้เลย เห็นแล้วก็ดีใจแล้วครับที่เขาแตกใบแล้ว3ใบแล้วครับพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ พี่น้องเอ่ยดีใจครับดีใจ ฟอร์มกำลังไปเลยแตกใบ3ใบแล้ว นะครับ โอเคครับคลิปสั้นๆพี่น้องให้พี่น้องได้ดู เป็นขวัญตา คลิปหน้าเจอกันครับบ๊ายบายครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมจรูญคนรักต้นไม้ครับสวัสดีครับ